พาชมวิวบรรยากาศ อยู่เดนมาร์กพี่น้อง ทางด่วนเดนมาร์กเด้อนี่จ้ะ <laughs> แกนึกว่าแต่ถนนธรรมดา โอ้ย ขากล้องเสียพี่น้อง ไปลืมขากล้องไว้อยู่ในสวนสัตว์พี่น้องเอ้ย ไก่ก็ได้เอามือจับเอาก็สิสั่นๆ ทางด่วนเด้อนี่จ้ะ 130 พะนะ ทางด่วนอิหยังมาให้ขับเร็วกะด้อกะเดี้ยแท้พุ้นนะ ตอนเหยียบ 123 ครับ ทางด่วนนี่เหยียบ 130 นี่แหละจ้ะบรรยากาศอยู่เดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์กจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมพี่น้อง จะเป็นแบบพวกแบบ มีพวกเนื้อ พวกผัก พวกอิหยังหลายแหมพี่น้อง พวกเนื้อ พวกอิหยังจั่งซี้ อยู่เนี่ยจะถูก จะถูกมากๆ เลยอยู่เดนมาร์ก
132 kilometer i timen. Du har aldri kjørt så fort du før, Karoline.
ขับเร็วแท้
Jo, kanskje.
บรรยากาศวิวที่เดนมาร์กพี่น้อง ป่าข้าวโพดด้วยนะจ๊ะ ป่าข้าวโพด รับจ้างหักข้าวโพดพี่น้อง
I Tyskland.
เดี๋ยว
I dag.
Hvor langt kjører?
Langt, men vi kjører jo gjennom Danmark vi kjører jo på morgenen og bare kjører gjennom Danmark, inn i Tyskland, og så finner vi en
Kjørte sist gang.
Nei, vi tar båten over også.
อัน นี้ยังอยู่เดนมาร์ก บ่ทันได้กลับบ้าน ตาออดยังชวนไปเยอรมันอีกอยู่
Ok. Men det går an å gå gjennom Sverige og
Tyskland เยอรมัน
Danmark?
นี่ยังบ่ทันได้กลับจากเดนมาร์กอยู่ อั่น
Deutschland.
ตาออดชวนไปอั่นเยอรมันอีก อันนั้นอิหยังนั่นน่ะ ป๊าป๊าว่าได้คน
Ja, det er korn.
ข้าวโอ๊ตเหรอ
Og lage mel av.
โอ้ ที่เขาเอาไปเฮ็ดแป้งอะนะ เอาไปทำแป้ง พวกอะไร มันคือต้นข้าวบ้านเฮาเนาะ เขาเรียกต้นอิหยังบุ ก็เอิ้นบ่ถืก บ้านเขาอันหลังเป็นตาฮักตาฮักเด้อพี่น้อง อยู่นี่เหมือนไอ้ โอ้ย คลื่น โอ้ย <laughs> เหมือนเขาจะมักเอาอิฐแดงแหมพี่น้อง อิฐแดงบ้านเฮาเนาะ เหมือนอิฐแดงบ้านเฮาน่ะ ทำบ้านเด้ เฮ็ดบ้าน งามงาม ตามที่ไก่มาน่ะ ไก่จะเห็นแบบเป็นที่เป็นอิฐแดงหลายแหมพี่น้องนะ จะเป็นอิฐแดง โอ้ย คลื่น แต่ว่าสวย เดนมาร์กเขาจะเป็นที่ราบนะพี่น้อง เป็นที่ราบ
Kafé.
เขาจะบ่
Sving til venstre.
เป็นเหมือนเป็นเกาะเป็นภูเขาอิหยังคือจั่งนอร์เวย์เด้อจ้ะ นอร์เวย์นี่เป็นภูเขา ออกจากบ้านก็เป็น
Du har ankommet til destinasjonen.
ภูเขาโลด อันนี้มาร้านอาหารเด้อพี่น้อง มาร้านอาหาร คือเงียบแท้ป๊าป๊า Hvorfor stille Kanskje de er stengt.
Nei, de er Meny har det. Skal vi gå og se?
แล้วก็มาช้อปปิ้งต่อพี่น้องอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต ว้ายเบิ่งบักเขือเทศน้อย พี่น้องใกล้สิบอกให้อยู่เดนมาร์กนี่พวกผักพวกเนื้อพวกหยังนี่ถูกมากเลยเด้อจ้ะเพราะว่าหยังประเทศเดนมาร์กนี่เป็นประเทศอุตสาหกรรมคือเขาปลูก
Se de små tomater.
แต่บ่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็น เพราะว่าพวกเนื้อพวกหยังเนี่ยเขาส่งออกพี่น้อง เขาส่งออกจากประเทศอื่นเป็นประเทศที่แบบว่าเขามีเนื้อมีหยังจั่งซี้นะผักก็ถูกพี่น้อง พวกผักพวกหยังนี่ถูกถูกเลยจ้ะ เบิ่ง
Kom nå den dag. Pasta.
เบิ่งกะหล่ำพี่น้อง
Kan du sette den på
กะหล่ำถูกมากๆเลย โอ้ยไก่สิเอาไปกินกับขนมเส้นมัน <laughs> ปลูกผักหลายๆแต่ว่าก็มาซื้อผักคือเก่าไปซื้อเขากิน เจ้าของปลูกหลายๆบ่กินแต่ว่าไปซื้อเขากินคือแม่เดือนว่าล่ะ <laughs> นี่เอาหัวนี่ใหญ่ดี คือบ่มีถุงหึ Hvorfor har ikke pose? ห้างใหญ่มานี่มาเพื่อหยังมาเพื่อเนื้อฮะโอ้ยพี่น้องถูกมากๆเลยนะเดนมาร์กเนี่ยพวกเนื้อพวกหยังอันนี้จะเป็นซี่โครง พวกซี่โครง เอาไปย่างพี่น้องเนี่ยโอ้ยร้อยเดียว
Grisekjøtt, 100 kroner. 150 kroner, 155 kroner. Nei, det er ikke så billig.
อยู่นี่จะเป็นพวกเนื้อ อันนี้เนื้อพี่น้อง เนี่ย ถูกมากๆเลยนะอยู่เดนมาร์ก อันนี้จะเป็นหมู หมูสับ อันนี้จะเป็นเนื้อสับ นี่จะเป็นหมูพี่น้อง หมูสับ ซื้อไปไว้ ได้มาแล้วก็ซื้อไปไว้พี่น้อง ไก่ซื้อถังแบบอัดน้ำแข็ง เพราะว่าไก่บ่ได้เอามาพี่น้อง ร้านเขาสิใหญ่มาก จ้ะ มีแต่เนื้องามๆ เลยจ้ะทุกคน อันจะเป็นพวกโซนเหล้า โซนเบียร์ ไก่สิพาชมไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าไก่ก็อาจจะบ่ อุ้ย หมูสามชั้น หมูสามชั้นของชอบ ป้าป้า มานี่ มานี่เร็วๆ หมูสามชั้น พี่น้อง
Bacon.
Jeg liker det. 79 Sammen som 80, hvor mye koster? นี่จะเป็นพวกสำเร็จ นี่เป็นประเทศเนื้อเลยพี่น้อง อุตสาหกรรมแบบเหมือนเขามีเขียงเนื้อ เขานั่นเองไหม เขาเรียกว่าอะไรคะ อุ้ย ตับ
Det er jo billig.
เซะ อันนี้เขาหั่นให้แล้ว ตับ ตับ ตับ
En griselever er billigere.
อันนี้ตับหมูพี่น้อง Er det gris? อุ้ย อันนี้หัวใจ Hva er det for noe?
Grisehjerte.
อันนี้หัวใจหมู อุ้ย เอาตับก่อนพี่น้อง มึง ถืกคัก แบบเขามีเขียงน่ะ อันน้าไก่เนี่ย อันฮู้จักฮอดหม่องเขียงเด้พี่น้อง ลาวไปสั่งฮอดดีพุ้นเด้ <laughs> ดีงัว ประเทศนอร์เวย์บ่มีเด้จ้ะ มีฮอดหัวใจหมูพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหยังบุล่ะ ไก่ก็กินบ่เป็น โอ้ อันนี้จะเป็นพวกซี่โครง ซี่โครง อันนี้จะเป็นกระดูกอ่อน นี่จะเป็น โอ้ เฮ้ย เพื่อนมาถือของเขาขาด นี่จะเป็น เอาอันสามชั้นไปไว้ลวกจิ้มกันนะพี่น้อง อันนี้เพื่อนไก่เด้อเนี่ย เพื่อน <laughs> ใกล้จะเป็นเพื่อนกันแล้ว หุ่นเหมือนกันแล้ว อันนี้จะเป็นสายเนื้อจ้ะทุกคน สายเนื้อพี่น้อง เนื้อสเต็ก ป๊าป๊า ป๊าป๊าชอบมาก
Hva faen er det du Er det
Beef.
Hva faen er det du vil ha?
Hvorfor vil du ha så mye kjøtt?
แต่สเต็ก
Og 8 kroner.
โอ้ ฮะ Det er god. Vil du ha? เบิ่งพี่น้อง อุ้ย เนื้อสด อันนั้นจะเป็นติดมัน อันนี้จะเป็น พุ้นนะพี่น้อง แต่เนี่ย เอ้า ไปไสล่ะคน ป๊าด เนื้อพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ยแบตก็สิหมดพี่น้องเอ้ยแบตโทรศัพท์บ่ได้ชาร์จ มีแต่ไปก็ไปบ่ได้เอาชาร์จเลยขับรถออกจากหม้องหนึ่งก็ไปหม้องหนึ่ง เบิ่งเนื้อพี่น้องนี่จะเป็นเนื้อติดมันป๊าดเป็นตาไปย่างค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน <laughs> เบียร์พี่น้อง <laughs> พวกเบียร์พวกหยังก็ถูก ได้ฮอดเกิบพี่น้องเอ้ย รองเท้ากัด <laughs> ไป ไปจ่าย ตังค์ ก่อน
Kan vi hive på gang?
อืม อ่ะ บ้านเพิ่น ทางนี้เพิ่นสิมักเอาอิฐแดงเด้อพี่น้องอิฐแดง ก่อเป็นบ้านแหม ตาฮักตาฮัก ไปร้านอาหารเมื่อกี้เขาบ่ทันได้เปิดอีก1 ชั่วโมงจั่งเปิดเดี๋ยวสิไปร้านใหม่เด้อเนี่ยจ้ะมาแถวท่าเรือนี่ล่ะเพราะว่าเดี๋ยว ใกล้จะขึ้นเรือแล้วเดี๋ยวกินอาหารก่อนจะไปร้านอาหารกันต่อ ร้านนั้นเขาบ่ทันได้เปิด <laughs> นี่จะเข้ามาในเมืองพี่น้องแต่กี้ไก่มาพักอยู่โรงแรม นี่ล่ะ
Den kan vi parkere her.
เออ นี่ร้านอาหารนี่ ที่ไก่มากิน ปีก่อนน่ะพี่น้อง มีร้านคนจีนด้วยนะ Husker du det her Kina restaurant Jeg kom spise her.
Hvorfor kan vi parkere?
หาหม้องจอดรถ นี่ใกล้ท่าเรือได้เลยจ้ะ ตอนกลางคืนจะมีพวกผับพวกอิหยังพร้อมกลางคืน โรงแรมอิหยังหลายพี่น้องแถวนี้
Kan vi parkere der, eller? Pass på.
หาหม้องจอดรถได้แล้วพี่น้อง เท่าไหร่ <laughs>
Der hunden er.
เออ ปลาพี่น้องปลาตัวใหญ่ <laughs> ข้ามฟากไปพู้ก็เป็น นอร์เวย์
Jeg har aldri vært.
มาปีก่อนนั่นไก่พักอยู่โรงแรมนั่นล่ะจ้ะทุกคน กับตาออดโอ้ยบ่มีขากล้อง พี่น้อง ระหว่างรออาหารพี่น้องไก่ก็พาชมวิว เพลินๆเนาะจ้ะ สั่งอาหารแล้ว ท่าเรือ ข้างล่างนี่ก็เป็นร้านอาหารเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ย น่าไปลอง ยังไม่เคยไปลองเลยร้านนั้นน่ะ น่าสนใจ เป็นตานั่งดีแท้พี่น้อง โอ้ยสั่งอาหารร้านนั้นไปแล้วบ่ได้ทันได้เห็นร้านนี้ นั่นเป็นโรงแรมที่ไก่มาพักคราวที่แล้ว ไปก่อนเพื่ออาหารหมา <laughs> นี่ร้านนี้ที่เรามากินประจำนะจ๊ะ ไก่สิมักกิน น้องพอลิน่าก็จะสั่งที่เป็นฟองเพิ่มพลังพี่น้อง เอ๊ะแปลกอันเบียร์เขาก็ยังเป็นสีแบบนี้ สีขุ่นๆ
Er det alkoholfritt?
Ja, det er selvfølgelig.
Hvordan vet du det?
Det er fordi at det var til Bab, det var til Bør.
Sto det det?
Ja.
แซ่บอยู่
Og mye.
จ้าอาหาร ซี่โครงย่างพี่น้อง
Hva bestilte du?
อันนี้ของน้องพอลิน่าเบอร์เกอร์ อันนี้ของไก่ซี่โครงย่างแต่แซ่บปะ อันนี้ก็จะเป็นของป๊าป๊าของตาออดพี่น้อง
Er det grønne erter?
เนื้อ อันนี้ก็จะเป็นซอส หัวกระเซาะกระเซิงพี่น้อง มามาจ้ามากินข้าวกัน กระเป๋าพายไปตลอด <laughs> มันซี่โครงย่างพี่น้อง โอ้ยอยากเอาตำบักหุ่งมากินกับเนาะพี่น้องเนาะ
Mamma,
เอาเลย
hva er det da å spise?
Det B.
Ok.
Den var veldig god, den sjøl.
Ah,
Mm.
มากินข้าวเดี๋ยวแกกินข้าวก่อนจ้ะทุกคน ร้านอาหารก็สิเว้าเสียง <laughs> บ่ค่อยเสียงดังบ่คืออยู่บ้าน <laughs> ซิมก่อน
Hva smaker sausen?
เสร็จภารกิจแล้วพี่น้อง เบิ่งรถรอเต็มอยู่ขึ้นเรือ เสร็จภารกิจทริปเที่ยวเดนมาร์กพี่น้อง กลับบ้านเรา แมวรออยู่ <laughs> กาแฟรออยู่บ้านแล้วพี่น้อง น้องกาแฟรออยู่บ้านแล้ว แต่รถคันนั้นเป็นหยังบุพี่น้อง จอดก็รถพัง เฮ็ดจั่งใดบุบัดนี้ ขากล้องก็เสีย โอ้ กลับบ้านเรา เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
Da kom jeg som en av de første på.
ขึ้นเรือ <laughs> กลับบ้าน กำลังมืดพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ก็จะฮอดบ้านก็เที่ยงคืน เรือจอดก็จะขับรถถึงบ้านอีกก็ตี 2 <laughs> ขามามาอย่างสวย ขากลับก็ได้รองเท้าแตะ <laughs> ย่างจนโอ้ ปวดขา ถ่ายบรรยากาศตอนกลับให้เบิ่งพี่น้อง นี่เดนมาร์กนะจ๊ะ ขึ้นเรือ เรือบ่ทันได้ออก
Mamma tok bare sine plass.
Ja.
De har bare rett inn.
คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ รถกำลังเลื่อนลังลืมๆๆๆ ขึ้น ผู้ใดบ่มีรถเขาก็ย่างขึ้นทางนี้พี่น้อง บ๊ายบายจ้า